สวัสดีครับ วันนี้แนวทางมวยเด่น จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวยไทย แข่งขัน สาม ยกทุกคู่คืนนี้ ในศึกเพชรยินดีพรีเมียม ประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองห้าหกแปด โดยมีมวยทั้งหมด เก้า คู่ แต่เราจะยกมาวิจารณ์ สี่ คู่ในช่วงแรก ของการถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ยี่สิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาเท่านั้นครับ ส่วนอีก ห้า คู่ของช่วงที่ สอง รับชมได้ทางแอปไฟทีวี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ มาเริ่มกันเลยครับ มวยคู่แรก จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ ระหว่าง สิงห์ก้องธรณีมวยไทย ชกกับ เอฟ วัน ปอเพชรไคฉิมมวยไทย สิงห์เป็นคนยโสธรอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซน ซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณยิม ชกมาแล้ว สามสิบ ครั้ง ล่าสุดแพ้น็อกยกสี่ ซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยมาครับ ส่วน เอฟ วัน เป็นคนนครราชสีมาอายุ สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนเท่ากัน ซ้อมธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมปทุมธานี ชกมาแล้ว ห้าสิบ กว่าครั้ง ล่าสุดชนะน็อกยกสาม เพชรดาราสารฝันนาทวีมาครับ มวยคู่นี้เข่าเจอเข่า แต่ออกข้อไปทาง เอฟ วัน เข่าขวางแทง อาวุธหลากหลายกว่าจะเอาชนะไปได้ครับ ต่อไปเป็นคู่ที่สอง ชกกันระหว่าง ช้างมงคลโรงเรียนราชมงคลสุรินทร์ ชกกับก้องบูรพาแดงรถดี หรือเจ้ากฤษดาแดงรถดีคนเดียวกันครับ มวยคนนี้พิกัดชก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์เท่ากัน ช้างมงคลเป็นคนสุรินทร์อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซน ชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้ง เป็นมวยเข่าฝีมือดีเดินเข้าหา ซ้อม โรงเรียนราชมงคลสุรินทร์ ล่าสุดแพ้คะแนน ปราบศึกปอสิทธิ์แก้วประพลมาครับ ส่วนก้องบูรพาเป็นคนหนองบัวลำพูอายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ กว่าครั้ง เป็นมวยเข่า ซ้อม พอรักบุญขอนแก่น ล่าสุดแพ้น็อกปราบศึกมาเหมือนกัน มวยคู่นี้เข่าเจอเข่า แต่ออกชอบไปทางช้างมงคลดูขยันเดินออกอาวุธกว่า หัวใจดีนิ่งกว่าจะเอาชนะไปได้ครับ ต่อไปเป็นคู่ที่สาม จะเจอกันระหว่างเพชรน้ำเอกสอเปรมบุตร ชกกับทรงเดชเพชรนาคา ในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ครับ เพชรน้ำเอกเป็นคนปทุมธานีอายุ สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน ชกมวยมาแล้ว แปดสิบ ครั้ง เป็นมวยขวาได้ซ้ายดี มวยฝีมือในมีเข่าขวางแทง หนุ่มสดกว่า ซ้อมสิทธิเจริญทรัพย์ปทุมธานี ล่าสุดชนะคะแนนน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยมาครับ ส่วนทรงเดชเป็นคนบุรีรัมย์อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน เป็นมวยซ้าย มวยฝีมือ ชกเชิงตั้งรับ ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ครั้ง ซ้อมเพชรนาคา ที่อุตรดิตถ์ ล่าสุดก็แพ้น็อกยก สาม ให้กับศิลธรรมมาครับ มวยคู่นี้ออกชอบไปทางเพชรน้ำเอก สดกว่าอาวุธเยอะกว่า จะเอาชนะทรงเดชไปได้ปลายๆครับ เดินทางมาถึงมวยคู่เอกของรายการในช่วงแรก จะชกกันระหว่างศิลธรรม มราชภัฏจอมบึง ชกกับเพชรนิรันดร์ดาบลันสารคาม ในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ มวยคู่นี้คู่ขี้ เข่าเจอเข่า สดบทเก๋าหรือเก๋าจะเอาอยู่ สนุกครับ ศีลธรรมเป็นคนบางแก้วจังหวัดพัทลุงอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซน เป็นมวยเข่าฝีมือพอไล่ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า หกสิบห้า ครั้ง ซ้อมมราชภัฏจอมบึงจังหวัดราชบุรี ล่าสุดฟอร์มดีชนะคะแนนเพชรเมืองเหนือ หรือทรงเดชมาที่ราชดำเนิน ส่วนเพชรนิรันดร์เป็นคนมหาสารคามอายุ สามสิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซน เป็นมวยเข่าในล็อกตีเหนียวหนึบกระดูกการผ่านมวยดีกว่าเยอะ อยู่ที่สภาพร่างกายเท่านั้น ขอให้ซ้อมมาดีอย่างเดียว มวยคนนี้ออกชอบไปทางเพชรนิรันดร์จะเบียดเอาชนะไปได้ปลายๆครับ มาทวนกันอีกครั้ง คู่ที่หนึ่งชอบ เอฟ วัน คู่ที่สองชอบช้างมงคล คู่ที่สามชอบเพชรน้ำเอก ส่วนคู่เอกช่วงแรกชอบเพชรนิรันดร์เน้นย้ำเข้าตัวถูกออกตัวแต่งตัวบังเอาคัดสมาชิก ออกตัวสุขขังครับ อย่าลืมนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ